สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับตอนนี้คุณอยู่กับเกมชื่อว่า Black Desert นะครับเอาละครับคลิปนี้เป็นคลิปที่จริงๆก็ มาแนะนำนะซึ่ง เป็น เขาเรียกว่าตัว UI ใหม่นะครับมันไม่ใช่ UI สิมันเป็นระบบถ่ายรูปแบบใหม่นะจากที่แต่ก่อนเนี่ยเวลาเราถ่ายรูปมันก็จะแบบ Ctrl U แล้วก็จบใช่ไหมแล้วก็พยายามถ่ายรูปมีปรับมุมปรับอะไรแต่ตอนนี้เขาพัฒนาขึ้นมานะครับทำให้การถ่ายรูปในเกม Black Desert มีมิติมากยิ่งขึ้นฉะนั้นแล้วนะครับในสัปดาห์นี้นะวันนี้ วันที่ 7 กรกฎาคมนะครับซึ่งอยู่ในหมวด มันมีกิจกรรมถ่ายภาพเนาะชิง 3,000 เพร์ลนะครับ ก็อยู่ในหมวดของโชว์เอกลักษณ์ของท่านนักผจญภัยนะครับซึ่งเขาก็บอกประมาณว่า ถ่ายภาพ screenshot ตามคอนเซปต์ของท่านนะเช่นรูปกลุ่มของท่านและเพื่อนๆที่กำลังกระโดด รูปการออกเรือเป็นต้นนะครับแล้วก็อัพลงแกลเลอรี่รูปภาพนะ ซึ่งนะครับไอ้เจ้ากิจกรรมตัวเนี้ย มันก็จะมีไปจนถึงวันที่ 20 กรกฎาคมซึ่งในวันที่ 13 กรกฎาคมหรือ patch หน้านะครับจะเป็นสถานที่ตีบวกในความทรงจำนะคุณผู้ชมก็สามารถที่ จะไปถ่าย อ๋อเขามีถึงสัปดาห์ที่ 5 ครับเป็นสถานที่ life skill สุดโปรดนะในวันที่ 20 กรกฎาคมนะครับแล้วจบวันที่ 27 กรกฎาคมคุณผู้ชมก็สามารถ ร่วมสนุกได้นะคือกิจกรรมยาวมากนะครับยาวมากยาวมากแล้วก็ชิง 3,000 เพร์ลเนาะก็คุ้มอยู่นะครับถ้าได้มานะโอเคโชว์เอกลักษณ์ของท่านนะครับนักผจญภัยในสัปดาห์นี้ผมก็เตรียมพร้อมละว่าผมจะถ่ายคอนเซปต์ประมาณไหน นะก่อนอื่นเลยนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยไปที่ ESC เนาะแล้วก็แกลเลอรี่รูปนะครับลองหาดูนะถ้าเกิดสมมุติคุณผู้ชมไม่ได้ขึ้นแบบที่ผมมีนะก็ลองหาดูน่าจะอยู่ใน ชีวิตหรือเปล่า ไม่มีสังคม ใช่อยู่ในสังคมแน่นอนนะครับนี่เห็นไหมอยู่ในสังคมนะครับสำหรับคนที่ ตามหาเนาะว่าแกลเลอรี่รูปอยู่ไหนนะครับก็อยู่ในสังคมกดเข้าไปครับแกลเลอรี่รูป จากนั้นนะครับให้ ไปที่คำว่าลงทะเบียนรูป นะ นี่ มันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมาครับ คุณผู้ชมไป ในกิจกรรมนะเดี๋ยวผมลงไว้ใน description นะครับ คุณผู้ชม ก๊อปคำมาเลย ก๊อปคำมาเลยครับลง ในส่วนของหัวข้อ นะในส่วนของหัวข้อให้ใส่เป็นชื่อกิจกรรมครับ จะได้ง่าย นี่ มันจะง่ายเลย ผมว่ามันจะง่ายเขาจะได้หาเจอด้วย นะครับ เขาจะได้หาเจอด้วย แล้วก็ ใส่รายละเอียดก็โชว์เอกลักษณ์ของท่านนักผจญภัยเท่านี้เองนะครับ แล้วก็อาจจะใส่ข้อมูลลงไปนิดหน่อยก็ได้ นี่ จดบันทึก นี่นะครับ อันนี้คอนเซปต์ผมนะ คอนเซปต์ผมในวันนี้นะครับ ก็ตั้งใจไว้จะทำเป็นแบบนี้ ปุ๊บ จากนั้นกดเพิ่ม screenshot ครับ ปั๊บ นี่จะเข้าสู่หน้าตาอย่างนี้ จริงๆ ไม่ต้องกดเพิ่มแบบว่าหมายถึงว่าถ้าเกิดสมมุติคุณไม่ได้จะเข้าร่วมกิจกรรมเนาะแล้วจะถ่ายภาพอย่างเดียวคุณแค่ Control U ก็ได้นะครับ กด Control แล้ว U ก็ได้ก็เสร็จ ก็จะเข้าสู่ UI แบบนี้เหมือนกันนะครับ ในตอนนี้เขามีการ ปรับเปลี่ยนขึ้นมาเห็นไหมว่า ตัวไอ้นี่เยอะมากนะครับ มี preset ให้ใช้ด้วยนะ ว่าแบบถ้า เราเซตเป็นตั้งค่าแบบนี้มันจะประมาณไหนนะ ถ้าเราเซตเป็นอันนี้มันจะประมาณไหน อันนี้มีการตั้งค่า preset ด้วยนะครับ ซึ่งสามารถเลือกเวลาได้ด้วยนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่า เฮ้ย ตรงเนี้ยกลางคืนมันสวยนะ แต่ตอนนี้มันเช้าอยู่ กว่าจะกลางคืนใช้เวลานานมากนะครับ คุณสามารถเลือกช่วงเวลาได้นะ เราไปกันทีละตัวนะครับ F1 ครับ นี่เห็นไหม อ้าว F1 ย้ำๆกลายเป็นออก skill เฉย <laughs> นะครับ โอเค F1 นะครับ คือการ ซ่อน key guide นะครับ ก็คือซ่อนหน้าตรงนี้นะ Enter หรือ Print Screen ครับ จะเป็นการลงทะเบียนใน Gallery รูป นะ ถ้ากด U จะเป็นโหมดช้าครับ โหมดช้าแบบ รู้สึกว่าไอ้คำสั่งเนี้ยจะใช้ได้ในเมือง นะ น่าจะใช้ได้ในเขตเมือง นะครับ ในเขตข้างนอกมันจะใช้ไม่ได้ มันเหมือนโหมด slow motion อ่ะ แล้วก็ลูกศรนะครับ ย้ายจอนี่เห็นไหม ครับแล้วก็ Home ปุ่ม Home นะ จะเป็น ปุ่ม Home จะเป็นมองหน้าจอ ตัวละครเราจะมองหน้าจอ เห็นไหม ถ้ากดอีกทีก็จะไม่มองเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ Control Shift ซ้ายขวา อันนี้จะเป็นปรับ noise นะ นี่ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันจะเป็นเม็ดสีเบลอๆอยู่ อันนี้คือใส่ฟังก์ชันเพิ่มแบบว่าลด noise นะครับ บางที บางภาพมี noise สวย บางภาพไม่มี noise ดีกว่า อันนี้แล้วแต่ความชอบ Control ซ้าย Control ขวาเป็นการปรับความเบลอนะครับ แล้วก็จากแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นวงๆใช่ไหม แต่ตอนนี้เขามีเป็นตัวเลขขึ้นมาทำให้คุณผู้ชมเห็นว่า เฮ้ย ถ้าเบลอ 100เนี่ย มันเบลอขนาดไหน เห็นไหม หน้าชัดหลังเบลอนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติเบลอแบบ ว่า เหลือ1นี่ดู ปึ๊บ เห็นไหม ประมาณนี้เห็นไหม จะเห็นว่ามันจะเริ่มชัดด้านหน้านะครับด้านหลังก็จะเบลอ ใกล้กล้องมากก็จะชัดนี่นางฟ้าผมชัดมาก คุณก็ต้องหา แบบว่าจุดโฟกัสดีๆนะครับลองหาจุดโฟกัสดูตำแหน่งเบลอมีอีกนะครับ มีลูกศรขึ้นด้วย ซึ่งลูกศรขึ้นเนี่ยก็ แต่ก่อนผมจำไม่ได้ว่าขึ้นเนี่ยมันหมายถึงว่าระยะใกล้กล้องหรือว่าระยะไกลกล้องหรือ ระยะแบบ มันจะมีทั้งหมด2ระยะนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมก็ลองปรับดูแล้วกันว่าเอ้ยชอบแบบไหนอันไหนเบลอแบบไหนตรงไหนเบลอยังไงนะ ต่อไป Control Alternate นะครับปรับความสว่างหน้าจอ เลือกได้ ส่วน Control Alternate อุ้ยกดผิด Control Alternate ขึ้นบนลงล่างนะครับขึ้นบนหรือลงล่าง ก็จะเป็นการปรับความคมชัด ปรับ contrast ของตัวภาพนะ Shift นะครับขึ้นหรือลงก็จะเป็นการซูมเข้าซูมออก ถ้าเป็น Shift ซ้ายขวาจะเป็นหมุนมุมกล้อง แบบนี้ ส่วน Control Page Down Page Up นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเลือกท่าทางแต่ก่อนเนี่ยมันเลือกไม่ได้ ตัวละครเราจะทำท่าของเขาเอง มันทำให้เลือกท่าไม่ได้ แต่อันนี้คือแบบว่าเราสามารถเซตได้นะครับปุ๊บแล้วพอเราเซตเนี่ยเรากดถ่ายปุ๊บไอ้ตรงนี้มันจะหาย นึกออกไหม พอเรากดฟึบเงี้ยแล้วเรากด ถ่ายภาพมันจะได้พอดีครับ มันจะไม่แบบว่าไม่ต้องมานั่งเซตไม่ต้องมานั่งอะไรอันนี้คือกดได้เลย ต่อไปนะครับ Alternate จะเป็นเลือกสภาพอากาศนี่เห็นไหมมีคำสั่งขึ้นมาทันทีครับเป็นแบบว่าหมู่บ้านมัวหมอง หมู่บ้านปัจจุบันก็คือสว่างสว่าง นะ ปรับประเทศแห่งดวงอาทิตย์นะ ก็จะสว่างมาก นะครับ มหาทะเลทรายก็จะเป็นแสงออกแบบ แดง จะเรียกอะไรเหลืองเหลืองแดงแดงนะเป็นทะเลทรายนะครับอันนี้ก็จะเป็นป่าก็จะดู ชอุ่มชอุ่มหน่อย นี่ก็ลองเลือกดูครับ มัน มีเยอะ นะครับ สภาพอากาศ แสงสี เนี่ย คุณผู้ชมเลือกได้เยอะมากนะครับเลือกได้เยอะมากก็แต่ละจุดแต่ละที่มีความสวยไม่เหมือนกัน นะ Alternate ขึ้นบนนะครับก็สามารถเลือกได้ตามช่วงเวลาครับอันนี้ ก็จะเป็น ช่วงกลางคืนนะกลางคืนค่อนเช้ากำลังจะเช้าแล้ว นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นช่วงเช้าเลย นี่ก็จะเป็นช่วงเช้า แล้วก็กำลังเข้าสู่กลางคืนนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คุณผู้ชมก็เลือกได้ Control Shift ขึ้นลงอันสุดท้ายนะครับ จะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนฟิลเตอร์ นะคุณผู้ชมสามารถใส่ฟิลเตอร์ได้ อันนี้ไม่มีฟิลเตอร์ อันนี้ Brand Cool นี่ ใส่ฟิลเตอร์ให้ภาพได้ ก็จะง่ายนะครับ ก็จะง่ายขึ้น อ่ะ ประมาณนี้ นะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผม ขอแบบว่า ถ่ายรูปทำกิจกรรมหน่อย หลังจากเราได้รูปภาพที่เราพอใจแล้ว นะครับ ผมพอใจละ3ภาพนี้นะครับ ผมก็กดบันทึก แต่อย่าลืมนะครับ ดูตรงนี้ด้วยนะว่าเป็นสาธารณะหรือเปล่า บางทีมันอาจจะตั้งเป็นไม่เปิดเผยไว้นะครับ ให้เราตั้งเป็นสาธารณะ แบบนี้ จากนั้นนะครับ ตรงนี้ผม ไม่แน่ใจว่าเขาเลือกหมวดอะไรกัน นะ เพราะว่าในตัว ข้อมูลนะครับ ในตัว กิจกรรมอ่ะ เขาไม่ได้บอกครับว่าให้เลือกเป็นหมวดไหน ผมก็เลยแบบว่างงๆอยู่ว่า เอ๊ะ แล้วอย่างนี้เราจะเลือกเป็นอะไรนะ สุดท้ายผมก็เลยตัดสินใจว่า ตอนแรกผมตัดสินใจเป็นอื่นๆไปนะครับ ในรอบแรก แต่รอบนี้มันเป็นแบบ ถ้าตามข้อมูลอ่ะ มันคือเอกลักษณ์ของท่านนักผจญภัยนะครับ ฉะนั้นผมก็เลยมองว่าเป็นบุคคลดีกว่า นะ หมวดนี้ก็จะเป็นหมวดบุคคลไป นะครับ อ่ะ จากนั้นกดบันทึกครับ ใช่ ต้องการเผยแพร่รูปให้กับนักผจญภัยคนอื่นหรือไม่ ให้กดใช่นะครับ ปึ๊บ เท่านี้ครับ แกลเลอรี่รูปนี้ก็จะทำการลงทะเบียนเรียบร้อย ก็จะเป็นการลงทะเบียนละ แบบว่าให้ feel อารมณ์ประมาณจะมาล่าทั้งที นึกออกใช่ไหม <laughs> จะมาล่าทั้งทีนะครับ เราสามารถที่จะ เราต้องแบบว่า ก่อนล่า monster เนี่ย เราต้องดูสมุดจดก่อน เราถึงจะล่าได้แบบนี้ feeling นะ ให้ feeling อันนี้คือเอกลักษณ์ในการล่านะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่ทำหรอก <laughs> ทุกคนก็เข้าไปซัดๆนะแต่ว่าบางทีไอ้สมุดจดบันทึกเนี่ย พวกระบบนิเวศเนี่ยมันช่วยเราได้เยอะนะครับ ว่าไอ้ตัวนี้มัน S หรือยังวะ เรามาทำให้มัน S หน่อยดีกว่า <laughs> โอเคครับ เป็นไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่กดเข้ามาดูกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ bye bye จ้า bye bye